ไปจะฟัน
เดี๋ยวสวัสดีค่ะก่อนไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้ Bowty อยู่กับใคร
อยู่กับหยงหยงเพื่อนรัก
ไหนเข้าไปวันนี้จะทำอะไรคะ
วันนี้จะ ฟันดาบ
มาเริ่ม
เอ้ยไม่ได้ฟันดาบฟันลูกโป่งน้ำที่พ่อหยงจะโยนมา
อ่ะโยนเลยค่ะ เอาไปนะพร้อมนะระวังนะ ไม่โดน รับเอาดีกว่าไหมอ่ะรับเอาดีกว่า Bowty กับหยงรับกัน
เอาไหมไม่เอา
ตาหยงบ้างตาหยงบ้าง
โอ๊ยโอ๊ยไปตกยัง
อันนี้ไม่ได้ตั้งใจใช่ไหม
เอาคือไหม
โยนเบาๆสิ เดี๋ยวแล้วนี่จะให้หม่าม้าทำคอนเทนต์อะไรเนี่ย แค่นี้เองเหรอ พอแล้วใช่ไหม พอแล้วนะบ๊ายบายแล้วนะ คอนเทนต์อันนี้น่าสนใจมากเลย